เมื่ออุรุกวัย บันรือ และมหา ได้รู้ความจริงถึงสาเหตุที่พวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องราวเหล่านี้ พวกเขาจึงรวบรวมสมัครพรรคพวก เหล่าผู้คนที่เคยถูกกระทำและมีสภาพเช่นเดียวกัน
สวัสดีลีโอ ขอต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์ Dead Dead Deadline
ตกหลุมรักเหรอวะ เฮ้ยบ้า หลุมอะไร ไม่ม
แต่เราก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมคนถึงอยากไป
ี
ทั้งๆที่อุโมงค์นั่นปิดมาตั้งนานแล้วอะ
เมื่อรวบรวมพรรคพวกได้แล้ว ทั้งหมดก็ได้เดินทางกลับไปยังโรงฉายภาพยนตร์ล้างสมองที่ทำให้พวกเขาต้องกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งในระหว่างทาง พวกเขาต้องฝ่าป่าดงดิบที่แสนจะน่ากลัวและเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายอันตราย
ระวังกันให้ดีนะทุกคน เกาะกลุ่มกันเอาไว้
คุณเอ เอ เอ งานคุณดีมาก ถ้ามีงานอาร์ตผมจะให้คุณทำอีก
มึงนี่ หน้าที่นี้เลย เป็นคนอื่นไม่ได้แล้ว โปรดิวเซอร์อะ
ระวังครับ
ทุกคนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผชุดยิงกอไปก่อน ชุดยิงขอสนับสนุน เราต้องฝ่าไปให้ได้ ลุย
หลังจากที่ทั้งหมดออกจากป่าดงดิบที่แสนจะน่ากลัวและเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายอันตรายได้แล้ว ก็ต้องเจอกับอุปสรรคใหญ่ นั่นคือการข้ามแม่น้ำไหลเชี่ยวที่กำลังขวางทางพวกเขาอยู่
ข้ามแม่น้ำนี้ไปก็ถึงแล้วทุกคน
เราช่วยกันต่อเรือกันเถอะครับ ทางนู้นมีต้นไผ่เยอะอยู่
วิ่งดีนี่หว่า แต่ว่ามันไม่ผ่านอะรอปีหน้าละกันกัน
ทุกคนลงเรือกันเถอะครับ
จับไปแน่ๆนะทุกคน
แม้จะเหนื่อยล้าอย่างสุดแสน แต่ในที่สุด พวกเขาก็สามารถเดินทางมาจนถึงโรงหนังล้างสมองได้อย่างปลอดภัย ด้วยความอยากรู้และความสงสัย พวกเขาจึงค่อยๆเดินเข้าไป เมื่อพวกเขาเดินเข้าไป ก็พบเหยื่อที่ถูกจับมากำลังนั่งดูหนังอยู่
หนังดีจังเลยอ่ะ หนังดีจังเลยอ่ะ หนังดีจังเลยอ่ะ
นี่คุณ ผมช่วยแล้วนะตื่นเร็วสิ
หนังดีจังเลย
ยืมกระดองเขาไหมล่ะ รับรองวิ่งชนะเจ้ากระต่ายแน่
บ้าที่สุด เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีกอ่ะ ไม่ควรมีใครถูกล้างสมองเพราะที่นี่อ่ะ
แม่งกูโทรไปหาแม่งตอนเช้าเว้ย แม่งบอกไม่มาเรียน
ผมจะทำลายที่นี่ให้หมด
มหาหยิบปืนขึ้นมา และยิงไปที่เครื่องฉายหนัง เหล่าพรรคพวกเริ่มทำตาม
ใช่ เราควรจะทำลายที่นี่ให้หมด
โอ๊ย
แม่
แม่ร้องออกมาด้วยความเจ็บเมื่อถูกกระสุนเจาะเกราะ ยิงเข้าที่หน้าท้อง มหาเห็นดังนั้นก็ตกใจ เขารีบเข้าไปประคองร่างของแม่ ก่อนที่เธอจะล้มไปทับระเบิดลูกเกลี้ยง
แม่ แม่มาทำอะไรที่นี่อ่ะ แม่ควรจะอยู่ที่โรงงานหัวหอมกระป๋องสิ <laughs> แม่
มาหา แม่ขอโทษที่ไม่เคยบอกความจริงกับลูก มาหา จริงๆแล้ว